เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดขึ้นไป
อีกหน่อยหน่อย สู้สู้ไปเลยไปเลย
พี่เลยเนินไปพี่เลยเนินไป
ปั่นเลยไปหน่อยเลย
ไปเลยไปเลยอย่าจอด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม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 
โอ้
โอ้โหถึง
โอ้โห
ย
ก็มีอย่างนี้เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยสองเคเยี่ยมเยี่ยม
โอ
มึงไม่ล็อกโค้กขึ้นมาไว้
้โอ้โหสองเค
เหนื่อยตายเลย
โอ้โหโชคก็ไม่โชคก็ไม่ล็อก โอ้โห
โอ้ย
จะบอกจะบอกพี่ดีเจจะเล่นกล้องให้หน่อย ไม่ดีแต่พูดพูดไม่ไหว
โอ้สุดยอด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยุ้ยลงอีกรอบป่ะ
ไปยื้อไป
อีกรอบป่ะยุ้ย เอาป่ะ เกียร์ไม่หมด
นี่เกียร์ไม่หมดอีก
เคเคซ้อมดีอ่ะ พี่เคซ้อมดีอ่ะ
ไง
ตายจริงเยี่ยมเยี่ยม แรงดีมาก
เฮ้ย
โอ้ย
ต้นขาใช้ได้
ไปไปสองอยู่ไหมไม่ไปไป
ดันตูดหน่อย ดันตูดให้หน่อย
ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงนะ ลงตอนเนี้ยแพ้
ยังไม่ถึงยอดอยู่ตรงนู้นเนี่ย
เส้นชัยอยู่นู่นเส้นชัยอยู่นู่น
ไปนิดนึงนิดนึง
เส้นชัยอยู่นู่น
ปั่นช้าๆช้าๆเบาๆไป
เออ
ไอ้พูดอย่างนี้ล้มก่อนเลย
โอ้
เออวิ่งวันนี้เลย
เยอะเป็นเยอะเป็นก้อนนะ